สวัสดีครับผม คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวคอมของผมที่ใช้เล่นเกมและตัดต่อคลิปนะครับผม ก็หลังจากที่ทำ อี พี แรกไปนะครับ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะครับ ยังเป็นคอมกากๆอยู่เลยนะครับผม ก็ตอนนี้ผมได้ทำการอัปเกรดด้วยงบ สองพัน จุดๆๆบาทนะครับ ก็ตีไปเลย สองพัน กว่าบาทนะครับผมว่าจะได้อะไรบ้าง ซึ่งผมขอย้ำเลยนะครับว่าราคานี้ไม่ใช่ราคาตลาดนะครับ ผมซื้อเอามือสองแล้วก็มือหนึ่งด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไล่สเปคคร่าวๆของคอมนี้ก่อนนะครับ ก็เป็น CPU เป็น เอฟ เอ็กซ์ แปดพันสามร้อย นะครับผม อ่าผมได้ overclock ไปเป็น สามจุดหก กิกะเฮิรตซ์ นะครับ จาก สามจุดสาม นะครับผม เมนบอร์ดเป็น แปดแปดศูนย์ จี เอ็ม เอ อะไรสักอย่างนี่แหละครับ ของ เอ็ม เอส ไอ นะ แล้วก็ แรม ใช่ แรมเป็น สิบหก กิกนะครับผม แล้วก็ SSD ของผมเป็นยี่ห้อ Lexar นะครับผม เป็น ร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ก็ได้ไปซื้อจากห้างมานะครับผม ตึกคอมนั่นแหละครับ เออ ผมอยู่ชลบุรีนะ เป็นตึกคอมนะครับผม เพราะว่าซื้อมาในราคา สี่ร้อย กว่าบาทเองมั้ง ก็อันนี้เป็นมือหนึ่งนะครับผม แต่ข้อเสียคือเขาไม่ได้แถมน็อตมาให้นะครับ น็อตยึด SSD แล้วน็อตมันหายากนะครับ ก็ผมก็เลยใช้ cable tie เอานะครับ ก็ตอนแรกผมก็งงอยู่ว่าจะจะเก็บมันไว้ตรงไหนดี แล้วแม่ผมก็บอกว่านี่คือการประยุกต์ใช้แล้วเอา cable tie มันรัดไว้เลย <laughs> เออไอเดียแม่ผมดีจัดเลยนะครับทุกคน ต้องให้แม่ช่วยคิดดู อ่า ราคาพวกนี้ผมจะไม่นับรวมพวกพัดลมนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีผลต่อการเล่นเกมนะครับผม มันแค่ประดับประดาเฉยๆนะครับ ก็ของที่ผมอัพเพิ่มก็คือ power supply Aerocool Superb เจ็ดร้อย วัตต์นะครับผม ก็ตอนแรกจะซื้อ Antec Atom แต่ผมเก็บตังค์เพิ่มซื้อ Superb เจ็ดร้อย วัตต์นะครับ เพราะผมไว้ใจ Aerocool นะแล้ว มันเป็นรางคู่มันมันบอกได้ละเอียดดีนะครับ มันบอกว่ารางคู่เนี่ยที่ใช้หลักๆเนี่ยสามร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ มันจ่ายได้ประมาณนี้ อ่า โดยรวม เจ็ดร้อย วัตต์ แต่ถ้าใช้ได้จริงๆที่จัดมาก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ อันนี้ที่ผมเข้าใจนะ ก็น่าจะแบบนี้แหละครับทุกคน แล้วก็ของที่อัพเพิ่มก็คือ power supply อันนี้ซื้อมาจากตึกคอมนะครับ เป็นราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ซื้อจากแอดไว้นะครับผม ส่วน SSD สี่ร้อยหกสิบ บาท ประมาณนี้แหละครับ ไม่เกินนี้ครับ สี่ร้อยหกสิบ บาท มือหนึ่งนะครับผม แล้วก็ผมอัพอะไรเพิ่มอีก อ่ะ ใช่ ผมอัพการ์ดจอเพิ่มนะครับ การ์ดจอตัวนี้คือ อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับผม ทุกคนอาจจะไม่เชื่อนะ ว่าในงบ สองพัน กว่าบาทมันได้ อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ ได้ไง คือ โอ้ย นิ้วบัง คือผมต้องบอกนะครับว่า อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ ตัวเนี้ยผมไปซื้อมาจากเน็ตนะครับ และเจ้าตัวเนี้ย มันไม่ติดเหลืองเลยนะผม อยากรู้ราคาใช่ไหม ราคาตัวนี้ผมซื้อมาในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ โคตรถูกอะทุกคน หนึ่งพัน บาท แล้วก็ค่าส่ง เออ ค่าส่ง ห้าสิบ บาท เป็น หนึ่งพันห้าสิบ ก็ยังถูกอยู่ดีนะครับ เป็นสองพัดลมนะครับ มีแบบ มีสวิตช์อะไรวะ เนี่ย ตรงนี้กล้อง กล้องดูดิ เดี๋ยวผมขอปรับแสงเพิ่มนะ เนี่ยมัน มันเป็น มันเป็นสวิตช์ตรงเนี้ยครับ ทุกคน มันน่าจะเป็นสวิตช์ overclock มั้ง หรือไม่ก็น่าจะ Dual BIOS นะครับ เวลาแฟลชพลาดอะไรแบบเนี้ย เออ เพราะว่าการ์ด เอ เอ็ม ดี มันแฟลชได้นะครับ โอเคทุกคน ส่วนที่ผมเลือก Aerocool Superb วนมาเรื่อง Power Supply อีกแล้ว ก็ว่าสายมันเป็นสายดำ คือก่อนผมจะซื้อเนี่ย ผมไปศึกษาข้อมูลมา มันเป็นสายดำแล้วมัน มันดีมากนะครับผม อ่ะผมจะพาดูอีกด้านหนึ่งของคอมนะครับ อ่ะตรงนี้ผมให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับ ด้านหน้ามันเป็นไฟ ยู เอส บี นะครับ เอ้ย ยู เอส บี ก็ว่าแล้ว อาร์ จี บี เออ มันเป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับ ปรับสีได้นะครับผม หลายสีอยู่นะ เนี่ย มีแบบกระพริบเปลี่ยนสี มีอะไรแบบนี้นะครับ โอ้ย มือสั่น นี่นี่ แต่ถ้าชอบสุดก็น่าจะอันนี้ นี่อันนี้ครับ ชอบสุด ส่วนด้านหลังคอมนะครับผม ด้านข้างดิ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งคอมนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดไฟก่อนทุกคน อ่า ผมว่าเปิดฝาข้างเอาไว้นะครับทุกคน ก็คือแบบผมจัดสายไฟไม่ค่อยเก่งแล้วนะ แต่ผมเปิดไว้ เปิดไว้ เพราะว่าเวลาจะถอดเปลี่ยนถอดไฟอะไรแบบเนี้ย มันจะได้ถอดง่ายๆนะครับผม ก็ผมว่าจัดไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่หรอกนะทุกคน โอเค ส่วนคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นคีย์บอร์ด Tecfun อะไรเนี่ย Magic Tecfun อะไรเนี่ยครับ กดแล้วมีไฟปรับปรับแสงได้ อันนี้ผมก็ใช้มานานแล้วทุกคน ปรับปรับโหมดได้อะไรแบบนี้ครับ ปรับความเร็วปรับ มันมันมีโหมดเลขหนึ่งมีอะไรอีกครับ แต่มือผมกดไม่ถึงนะครับทุกคน อ่า หูฟังตัวนี้เป็นหูฟัง Fantech ได้มาจากเพื่อนนะครับ เดี๋ยวผมแปะ แปะช่องเพื่อนไว้ด้านบนนะครับ เพื่อนผมเอง อันนี้เพื่อนมันให้มาเพราะว่าหูฟังอันเก่าผมพังนะครับ โห เสียดายจัด มันดีกว่านี้อีกนะครับ หูฟังอันเก่าเนี่ย แต่ว่ามันสายมันขาดนะครับผม แล้วก็จอเป็น BenQ ดี แอล สองศูนย์สองศูนย์นะครับ เป็นจอ อีเฮิร์ตเนี่ยนะครับ ผมจำไม่ได้ แล้วก็มีเกมมีอะไรอยู่นะครับ ที่ผมโหลดไว้ ก็ผมจะไม่ได้มาเข้าเกมดู frame rate อะไรให้ดูนะครับ น่าจะคลิปหน้านะครับ เพราะว่าผมคงไม่ว่างนะครับผม อ่า เมาส์กับแผ่นรองเมาส์ก็ปกตินะครับ Nubwo เอ็น เจ็ด เจ็ด ห้า มั้งนะครับผม แล้วก็แผ่นรองเมาส์ Y Wolf นะครับ แล้วก็ <laughs> สมุดสเก็ตนะครับผม แล้วก็กล่อง Wi-Fi อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เราเตอร์นะครับ โอ้แบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะครับ แล้วก็ไอ้โต๊ะโต๊ะตรงนี้นะครับ นี่มันคือสมบัติของผมเองทุกคนมีทั้งพวกแรมพวกอะไรอยู่ด้านในหมดนะครับผมเป็นแรมอันนี้ก็การ์ดจอนะครับเนี่ยไอตัวนี้มันเป็น จี ที หกสองห้านะครับผมถ้าถามว่ามันแรงเท่าตัวไหนก็น่าจะ จี ที หกสามศูนย์ เจ็ดหนึ่งศูนย์ เจ็ดศูนย์ห้า อะไรแบบนี้ครับ ด้านในก็จะมีแรมมี ซี พี ยู โน้ตบุ๊กมี ซี พี ยู หลาย ซี พี ยู ครับ แล้วอันนี้ก็กล่องแฟลชไดรฟ์นะครับผม นี่ผมใช้เก็บแฟลชไดรฟ์นะครับ แล้วไอ้เจ็ดห้าศูนย์ Ti ตัวเก่าของผมหายไปไหน ผมคงต้องบอกเลยนะว่าผมใส่ให้คอมน้องนะครับผม ในอนาคตจะอัพอะไรเพิ่มก็คงต้องเป็นอัพเมนบอร์ดกับ ซี พี ยู แรมนะครับผม เพราะว่า ซี พี ยู ตัวนี้มันก็น่าจะไม่ไหวแล้วในปัจจุบันนะครับผม แล้วก็น่าจะ SSD ด้วยนะครับ น่าจะ ถ้าได้เมนบอร์ดที่ใส่สล็อต เอ็ม ดอท ทู ได้ผมก็น่าจะใส่นะครับ แต่ แต่ติดปัญหาอย่างเดียวคือไม่มีเงินนะครับผมตอนเนี้ย โอเคครับ ก็ คลิปนี้ก็ยาวแล้วผมก็รีวิวละเอียดแล้วครับทุกคน เออ ขาดอย่างหนึ่งครับ อ่า การ์ดจอตัวนี้ต่อไฟเพิ่มกี่ pin นะ แปด pin หนึ่งหัวนะครับผม โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ